สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับค่าต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้นี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมแต่เน้นการอธิบายนะครับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของความรักหรือภพปัตตนินะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันเลยว่าความรักของเราพื้นฐานเป็นยังไงแบบภาพรวมเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจาะจงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะเพราะตรงนี้มันคือกรอบนะครับแล้วก็เป็นภาพรวมอีกต่างหากดังนั้นเนี่ยก็คือมันจะถูกบังคับแบบนี้แต่ความที่จะ เขาเรียกอะไรความรุนแรงหรือความที่เราจะเจอความเข้มข้นของสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะมันแล้วแต่ดาวสถิตคือพูดง่ายๆว่าดาวเป็นตัวสำคัญเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับดวงดาวเป็นตัวตัดสินแต่ว่าราศีหรือภพเรือนตรงเนี้ยมันเป็นแค่ตัวบ่งบอกเรื่องราวหรือเหตุผล ว่าผลลัพธ์มันคืออะไร ดวงดาวคือผลลัพธ์ ราศีคือเหตุผลนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ตนุราศีตุลอยู่ทางทิศใต้นะครับได้ทั้งสองรูปแบบทั้งราศีและลัคนานะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ภพปัตตนินะครับนับไป7ราศีจากตัวเองนับตัวเองด้วยนะโหราศาสตร์ไทยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะครับ7คือภพ ปัตตนิเรียกว่าตรงกันข้ามปัตตนิเนี่ยเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นบาลีหรือสันสกฤตแต่เอาเป็นว่าเป็นภาษาที่มาจากต่างประเทศเนาะทีนี้ปัตตนิเนี่ยมันแปลว่าคู่แต่คู่ที่ยังไม่ได้หมายถึงเนื้อคู่หรือคู่ครองอย่างเดียวแต่มันแปลว่าคู่ทั้งหมด โอเคเมื่อกี้แบตหมดนะครับที่มาเริ่มต่อ คู่ตัวนี้มันหมายถึงคล้ายๆปาท่องโก๋ครับที่มันเป็นแบบ หมายถึงคนสองคนที่มาปฏิสัมพันธ์กันนะครับก็คือหมายความว่า เช่นคู่ครองใช่ไหมครับก็คือเป็นคนสองคน หุ้นส่วนก็คือหมายถึงการจดทะเบียนร่วมหุ้นกัน ระหว่างบุคคลต่อบุคคลเนาะแล้วก็ การแต่งงานเหมือนกันเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือคู่ครองเนาะหุ้นส่วนคู่สัญญาทุกประเภทนะครับแล้วก็หมายถึงคู่กรณีนะครับคู่กรณีเหมือนเช่นรถชนกันมีคู่กรณีอย่างขึ้นศาลเนี่ยมีคู่กรณีนะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าคู่ศัตรูนะครับคู่ศัตรูก็คือมีคนจ้องจะทำลายเราเนาะกับตัวเราก็เป็น2คนแล้วก็หมายถึงคู่หูนะครับเรียกว่า buddy นะครับ buddy เนี่ยมันหมายถึงเพื่อนสนิทนะครับหมายถึงว่า เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราอย่างเช่น เราชอบกินอะไรเขารู้เขาตอบได้เรามีสเปคยังไงชอบแฟนแบบไหนเขาก็ตอบได้อันนี้คือคู่หูโอเคนะคู่หูคู่หานะครับต่อไป ก็ประมาณนี้เอาประมาณนี้แล้วกันเขาเรียกว่าผูกพันกันไม่ว่าจะทางใจทางลมปากหรือจะทางราชการได้หมดครับมันก็คือภพปัตตนิทั้งหมดนั่นเองมันคือคนที่อยู่ตรงกันข้ามที่ไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่พี่น้องและไม่ใช่ญาตินะครับมันคือคนตรงกันข้ามทั้งหมดแต่มันก็เป็นคู่ที่เป็นเกี่ยวพันกันด้วยนะครับไม่ได้หมายถึงคนที่ไม่เกี่ยวนะคนที่เกี่ยวข้องกันไม่ใช่แค่คนรู้จักเท่านั้นนะครับ มันก็พูดยากอะเนาะอย่างคู่ศัตรูบางทีก็รู้จักไม่รู้จักก็ได้นะครับคู่กรณีเนี่ยก็ไม่รู้จักก็ได้อย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็ตอบยากเอาเป็นว่ามันไม่ใช่ ยะคือเราไม่รวมญาติเพราะมีภพญาติอยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆเนาะพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่รวมนะครับ ทีนี้ ปัตตนิเนี่ย เป็นภพที่7เนี่ยนะครับเราต้องดูดาวว่ามีดาวอะไรสถิตในราศีเมษด้วยนะครับก็คือภพ ปัตตนินั่นแหละแล้วก็ดาวปัตตนิคือดาวอังคารอังคารไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องตามไปดูด้วยว่าเรามีลักษณะความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไหนถ้าตกอริมรณวินาศหรืออริมรณวินาศมาสถิตในเรือนปัตตนิเนี่ยก็จะทำให้คนนั้นเนี่ยมี ปัญหาด้านของความรักและความสัมพันธ์รวมถึง บางคนก็อาจจะก่อคดีความเกิดมีคนหักหลังทรยศแล้วแต่ว่าดาวดวงไหนมันสถิตเป็นรูปแบบไหนด้วยอย่างเช่นคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุคู่สมพล หรือจะเป็นลักษณะของดาวบาปเคราะห์เบียนดาวสุภเคราะห์อย่างเงี้ยก็ได้ก็จะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวได้ตามนั้นเลยครับคือมันต้องไปแปลทีละอย่างเนาะมันคนละเรื่องกับตรงนี้ที่เราไม่ได้พูดถึงดาวเรากำลังพูดถึงภพเรือนหรือเรื่องราวที่หมายถึงความรักนั่นเองนะครับ มันไม่ได้บอกว่ามันจะออกหัวออกก้อยเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงดวงดาวนั่นเองดวงดาวเป็นตัวบอกว่าจะออกหัวออกก้อยนะครับ คือคู่จะดีไม่ดีอย่างเงี้ย ก็คือดูที่ดาวมันไม่ใช่ดูที่ภพนะครับโอเค ทีนี้ อยากจะบอกว่าคนราศีตุลเนี่ย คู่ครองเนี่ยมาเร็ว นะครับมาเร็วหมายถึงว่าเป็นคนที่มีคู่ครองไวนะครับ คือคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าคือทุกอย่างจะต้องเริ่มต้นเบสิกด้วยตัวเองเรียกว่าพื้นฐานเนี่ยต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนว่าคุณเป็นคนราศีธาตุลมนะ เป็นคนที่ อยู่ติดอยู่กับ passion ติดกับ emotion พวกนี้ครับคือราศีตุลเป็นราศีแห่ง passion กับ emotion คือหมายถึงพวกธาตุลมอ่ะราศีธาตุลมก็คือราศีมิถุน ตุลแล้วก็กุม3ราศีนี้จะเป็นราศีธาตุลมเนาะดังนั้นจะติดอยู่กับ passion กับ emotion นะครับ passion ทำให้เกิด emotion นะครับหมายความว่าความ ต้องการแรงปรารถนาความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันก่อเกิดอารมณ์ครับอารมณ์ตัวนี้แหละจะผลักให้ตัวเราเนี่ยลงมือทำนะครับดังนั้นเนี่ยก็ความอยากมันก่อเกิดการ ที่จะไปไขว่คว้ามันมาไงนั่นแหละประมาณนั้น ทีนี้ พอคู่มาไวก็คือเราอ่ะเป็นคนที่อยู่ emotion คือมันอยู่ที่ emotion เลยความอยากมีอยากเป็นอยากได้ฉันก็จะมีอะไรเงี้ยคือมันเร็วไง มันคือมันเป็นธาตุลมคือเคลื่อนที่ไวดังนั้นแล้วเป็นราศีต้นธาตุด้วยก็เลยทำให้ คิดไวทำไวอะไรประมาณนี้ตัดสินใจไวนะครับคนที่สี่ราศีเนี่ยจะเป็นคนร้อนแรงเร็วนะครับเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วมากทำอะไรเร็วข้อดีก็คือได้ไวข้อเสียก็คือผิดพลาดบ่อยเพราะว่า คุณใช้อารมณ์คุณไม่ใช้ความคิดคุณใช้แบบความรู้สึกมากเกินไปความรักบางคนบอกว่าอาจารย์ต้องใช้ความคิดด้วยเหรอ สมัยก่อนอาจจะใช่แต่สมัยนี้คุณลองไม่คิดสิครับคุณโดนหลอกแน่ สมัยนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คือมันก็มีคนประเภทนี้นะแบบ หลอกชาวบ้านเข้าไปทั่วแล้วสุดท้าย ก็โดนจับได้เนาะแล้วแบบว่ามันโปะทีหลังอะว่าแบบ ไปหลอกเขาไปหมดเลยผู้หญิงหลอกผู้ชายก็มีเยอะแยะ หมายถึงว่าหลอกเป็นซีรีส์เลยนะคือแบบเหมือนคล้ายๆฆาตกรรมต่อเนื่องแต่เนี่ยมันคือการหลอกต่อเนื่องอะครับ หลอกคนนั้นทีหลอกคนนี้ทีหลอกแต่งงานแล้วก็เชิดเงินหนีอย่างเงี้ยครับก็มีตั้งหลายทีแล้วนะครับก็เคยเห็นข่าวส่วนผู้ชายเองเนี่ย มีใบทะเบียนหย่ากับคนแรก ไปแต่งคนที่สองแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมีใบทะเบียนได้สองครั้งแล้วก็ไปหลอกคนที่สาม ก็คือหย่าคนที่สองแต่คนแรกยังไม่หย่า มีใบทะเบียนอยู่แต่ไปซ้อนคนที่สามไปจะไปจดทะเบียนแล้วโดนหลอกเนี่ยว่าแบบเนี่ยฉันหย่าแล้วนะแต่ตามจริงหย่าคนที่สองคนแรกยังไม่หย่าคือผมก็งงว่าอะไรคืออะไรเข้ามาทะเบียนเขายอมให้จดได้เขาไม่สืบสาวราวเรื่องหรอว่าทำไมแต่งงานซ้อนหรือว่า เขาหย่าคนที่สองแล้วไปจดทะเบียนคนที่หนึ่งแล้วมาหลอกคนที่สามอย่างนี้หรออันนี้ไม่แน่ใจนะแต่เอาเป็นว่าทำไมมันหลอกซ้ำซ้อนได้อย่างนี้ก็คืองงอ่ะก็คือพูดง่ายว่าผู้ชายไปหลอกผู้หญิงว่าหย่าแล้วแต่ตามจริงอ่ะเขามีใบทะเบียนกลายเป็นว่าหลอกให้รักหลอกให้ ตายใจ สุดท้ายก็หักหลังด้วยการที่แบบมีเมียแล้วอะไรเงี้ยมีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายแล้วอ่ะนั่นแหละอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยตกกลายเป็นเมียน้อยไปโดยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยครับก็มีเห็นไหมคือมันหลอกลวงกันนะครับมันและอีกอย่างหนึ่งคือมือที่สามคบซ้อนเยอะแยะไปหมดวุ่นวายไปหมดเรื่องความรักเนี่ยเป็นอะไรที่น่าปวดหัวที่สุดในบรรดา คือน้องๆน้องๆคดีความนี้อันดับแรก เหนื่อยอันดับสองคือเรื่องความรักนะครับเพราะมีดวงสองดวง และอันดับสามค่อยเป็นเรื่องการเงินกับการงานสุขภาพว่าไปนะครับคือเนี่ยสองอันดับเนี้ยคือค่อนข้าง ปวดหัวหน่อยก็คือคดีความ นะครับแล้วก็เรื่องของ ความรักเรามาก็เป็นหนี้สินอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ ก็เอาเป็นว่ามันมีดวงสองดวงผูกกันเวลาจะดูดวงเนี่ยบางทีสะท้อนดวงเขาได้คร่าวๆหมายถึงณปัจจุบันแต่ถ้าเผื่อจะดูให้ละเอียดต้องดูดวงสองดวงเนี่ยทาบกันนะครับเรียกว่าเอามาเปรียบเทียบกันว่าคือหลายคนชอบถามว่าอาจารย์คนนี้ใช่เนื้อคู่ไหมอะไรเงี้ยครับก็จะมีการมาถามเยอะว่า อันนี้คือดวงสมพงษ์เนาะเขาเรียกว่าดวงสมพงษ์ว่าดวงมันสมพงษ์กันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับแนะนำว่าให้รีบมาถามก่อนที่จะตกลงปรงใจไม่ใช่บางคนแต่งงานแล้วค่อยมาถามนะครับ เราตอบไม่ได้เพราะว่ามันคือจรรยาบรรณแต่ถ้าคุณแค่คบกันเป็นแฟนเนี่ยอันนี้ยังสามารถได้อยู่ เพราะคุณยังไม่ได้แต่งงานเพราะว่าคุณยังแบบยังคบไปอยู่สักพักนึง คุณจะอาจจะแบบไปหาคนที่ใช่ดีกว่าอย่างเงี้ยครับเพราะว่าการที่เลือกคนไม่สมพงษ์มาเนี่ยมันก็ทำให้ไม่เกื้อกูลกันเนาะ คือคำว่าไม่เกื้อกูลหมายความว่า มีปัญหา เสียงฮอที่ไหนมาเนี่ย คือ สักครู่ครับ แปลก ไม่ได้ยินมานานมากมากถึงมากที่สุดเมื่อวานก่อนหรือเมื่อวานลืนนี่แหละก็เห็นลุงกินน้ำก็คือนานมากไม่ได้เห็นนานมากนะครับปกติเนี่ยแบบเห็นประจำเนาะเดี๋ยวนี้คือฮอก็เห็นคือหมายถึงว่าได้ยินเสียงประจำอะตั้งแต่มี เครื่องบินที่แบบมาลงเขาเรียกอะไรแบบ บินผ่านบ่อยๆอะหรือมีพวกแอร์เอเชียอะไรพวกนี้มานะครับนกแอร์พวกนี้ มาเนี่ยก็เริ่มจะไม่ค่อยได้ยินเสียงฮอเท่าไหร่ละแต่ก่อนนี้แบบบ่อยมากตอนเด็กๆเนี่ยเนาะแล้วก็ ลุงกินน้ำก็ไม่ค่อยได้เจอเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนจะเจอบ่อยมากนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจออาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้สังเกตหรอกแต่เราว่าเราก็ตาดีกว่าตอนเด็กนะแต่ก็ไม่น่ามีครับนานๆทีมีครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคได้คิดถึงหวนถึงวันเก่าๆเนาะเริ่มแก่แล้วเนาะ คิดถึงหวนถึงวันเก่าๆเนี่ยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับหยอกๆทีนี้เรามาดูกันต่อที่ เขาเรียกว่าอะไร ความรักของคุณเนี่ยเป็นเรื่องของความที่รวดเร็วระวังผิดพลาดดังนั้นเนี่ย คือสมัยนี้เชื่อผมเถอะ อย่าใช้แต่ใจให้ใช้ใจครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้สมองอีกครึ่งหนึ่งจำไว้ครับแล้วคุณจะไม่โดนหลอกแล้วคุณจะมีความรักที่ดีเพราะว่า จริงอยู่ว่าเราใช้สมองมากเกินไปก็ไม่ถูกจะใช้ใจมากเกินไปก็โดนหลอกดังนั้นเนี่ย balance มันให้ได้ก็แล้วกันเนาะคือจะแบ่งอย่างนี้ก็แบบว่าใช้หัวสัก30ใช้ความรู้สึก70ก็ได้แต่หมายความว่ามันก็ต้องใช้อ่ะเข้าใจปะหัวเนี่ย สมองความคิดเราต้องใช้บ้างไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยเนาะ พยากรณ์ให้แล้วนะครับก็คือความรักของคุณจะได้เร็วนะครับจะมีความรวดเร็วแต่ผิดพลาดได้ง่ายมีอาจจะต้อง คือคนที่โชคดีก็โชคดีไปคือได้คนรักคนเดียวแต่คนที่โชคร้ายก็คือ ต้องคือได้เร็วเกินไปก็มีปัญหาต้อง ผ่านการผิดหวังก่อนแล้วถึงจะได้คนที่สองอะไรก็ว่าไปอย่างน้อยคนที่สองก็ยังดีเพราะว่าหลายคนเนี่ยโหยิ่งสมัยนี้ใครจะได้ความรักที่แท้จริงมันยากมากจริงไหมครับต่างคนต่างมีอีโก้ใส่กันต่างคนต่างมีอิสระมากแก่กันเรายิ่งเรียกร้องอิสระมากเท่าไหร่ ความผูกมัดตรงเนี้ยยิ่งจะมีน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่า ไม่พอใจฉันก็เลิกไม่พอใจฉันก็เลิกนะครับอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าต่างคนต่างไม่แคร์กันละเพราะว่า มัน และอย่างหนึ่งโซเชียลอยู่ในมือ อะไรก็ง่ายไปหมดง่ายที่จะนอกใจเพราะว่าคนเราต้องไถฟีดใช่ไหมครับไปเจอคนสวยไปเจอคนหล่ออ่ะเริ่มใจแตกละ หยุดออกจากศีลจากธรรมละนะครับคือหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมแบบนั้นแต่หมายถึงพูดเปรียบเทียบว่า ศีลแตกละอะไรประมาณนี้เข้าใจปะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้นี่ไงมันต้องใช้ความคิดกำกับมันจะใช้แต่ใจไม่ได้เพราะถ้าใจคุณวอกแวกปุ๊บคุณไปทันทีนะถ้าใช้ใจเนี่ยดังนั้นเนี่ยคุณต้องใช้ความคิดด้วยว่าอ๋อมันผิดศีลนะอ๋อมันฉันมีคนรักอยู่แล้วนะมันก็ต้องใช้ความคิดบ้างนะครับอะไรในลักษณะนี้เนาะดังนั้นเนี่ยให้ใช้ควบคู่กันไปมันใช้ไม่ได้แล้วคำว่าใช้ใจอย่างเดียวในการเลือกคู่เนี่ย มันไม่ได้แล้วครับอันนั้นมันสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลนะครับคือ การที่จะไปคือขนาด คนรักไปต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศยังรอคอยอะเนาะ ยังกลับมารักกันได้แต่สมัยนี้ครับจากกันแล้วคือจบ เราเลิกกันเถอะอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไม่มีใครคบได้แล้วเพราะว่าเวลาห่างกันไปมันก็คือคนอื่นแล้วอะอะไรประมาณเนี้ยอาจจะไปเจอคนใหม่ได้แล้วอะอะไรแบบนั้นเนี้ยแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้พวกคุณไปเลิกกันนะแบบคนที่ห่างไกลกันเนี่ยหมายความว่าคนส่วนใหญ่เขาคิดกันแบบนี้แล้วนะครับแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนหรอกทุกอย่าง คือ ไม่รู้เหมือนกันเนาะเราเลือกใครมันก็สำคัญนะ อันนี้สำคัญจริงๆเราเลือกใครมาเป็นคู่ครอง เลือกให้ดีก่อนจะ คบหาหรือจะแต่งงานเพราะมันอาจทำให้เรามีความสุขได้ทั้งชีวิตและอาจทำให้เราทุกข์ทั้งชีวิตก็เป็นไปได้จากการเลือกและการตัดสินใจของเราดังนั้นการที่เราตัดสินใจไวมีคู่ไวก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียตรงนี้ได้ลองคิดดูดีๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ